ตอนนี้เรามาเที่ยวสะพานแขวนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เย้
เป็นที่ที่หนึ่งที่สุราษฎร์อะค่ะ ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักสะพานแขวนค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบรูปหัวใจภูเขารูปหัวใจอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งแบบน้อยคนที่จะแบบจะเข้ามาถึงตรงนี้ค่ะ เพราะว่าคนก็จะขับรถเลยไป เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเรือมันลำใหญ่มากแล้วก็ดูแบบมันมีรถขนของขนอิฐขนปูนขึ้นในเรือได้อ่ะแล้วก็มันมีสองชั้นข้างบนมันมีเป็นตู้กระจกแต่แบบกระจกมันไม่ใสไม่ค่อยโอเค
เฮ้ยไปข้างใน เฮ้ยเราไปนั่งข้างในนะ
สวยมาก มันแบบมันกว้างแล้วมันก็มีเกาะเกาะแล้วตรงนู้นน่ะมันมีเจดีย์อะไรด้วยก็ไม่รู้ ตอนนี้เราถึงท่าเรือสมุยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังต่อคิวลงเรือกันอยู่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าหาดทรายจะขาวขนาดไหนทรายจะละเอียดขนาดไหน